สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มี2องค์นะครับผม มา องค์นี้แปลกดีนะฮะ นี่ตัด เหลือนะครับ พระก็เลยดูยาวๆนะ แต่องค์พระปกตินะฮะ แต่ว่าเหมือนตัดด้านล่างเหลือนะครับ พิมพ์สวยดีนะ องค์นี้ได้พิมพ์ได้เนื้อนะครับ เนี่ยเนื้อตุบตับดี นี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ เนี่ยเห็นไหม ตัดเหลือนะครับ ด้านล่างยาวๆเนาะ พิมพ์สวยเนื้อดีนะองค์นี้นะ ดูแปลกดีนะครับ เผื่อมีคนชอบนะครับ เอาไม่แพงเอาไป 3,500 นะครับตรงนี้เนาะ เนี่ย สวยนะ เนื้อจัดดีนะครับ นี่ฮะ หนึกนุ่มนะครับ ขาไม่หักไม่ซ่อมนะครับ คมลึกดีนะฮะ ด้านหลังครับผม หลังสวยอยู่นะครับ เอา 3,500 นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับผม นะฮะ ทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับ ของนี้เป็นทรงเจดีย์นะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ โซนแก่ปูนนะครับผม ชมด้านข้างนะครับ ข้างสวยนะครับ เนื้อดี เนื้อจัดดีนะครับ ชมด้านหลังครับ หนึกนุ่มดีนะฮะ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับตรงนี้นะ ทรงเจดีย์นะครับ วัดระฆัง เอาไป เท่ากันแล้วกันนะ 3,500 นะครับผม ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ราคาเดียวกัน 3,500 บาทครับ ถูกใจทักมาให้ไวเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ